เขาให้มาตรงนู้นเขาให้มา แล้วหนูเอาไหมหนูแบ่งให้ เอาไหม โอ้โห กินอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม ไม่เป็นไรเลย
พอทุกคนอยากเจอดำดง เมื่อทุกคนได้เจอ ก็จะมีแต่ความสุข เมื่อใครได้เห็นหน้า ก็มักจะมีแต่รอยยิ้ม หนูรู้อะไรไหมลูก หนูเหมือนคนที่ทำหน้าที่ ให้คนทั้งประเทศ แม้แต่คนที่กำลังทุกข์ เขาก็มีความสุข ด้วยการที่ชมบทบาทการแสดงของดำดงได้ พวกเราไม่มีอะไรจะตอบแทน ได้แต่คอยเป็นกำลังใจ และก็คอยเชิดชูดำดง เพราะว่าตั้งแต่ดำดงมาอยู่หมู่บ้านบารมีที่นี่ ดำดงรู้ไหมลูก เมื่อยามร้อน ดำดงเปรียบเหมือนลม เมื่อยามฝน ก็เปรียบเสมือนร่มบังแดด และบังลมฝน หนูเป็นสิ่งที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่บ้านบารมีมีอยู่ และไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ไม่ว่าหนทางข้างหน้า มันจะลำบากหรือว่าสบาย คนดีอย่างดำดง จะมีกำแพงป้องกันด้วยตัวเอง เพราะว่าดำดงคือคนดี และพวกเรา FC ทั่วประเทศ พร้อมด้วยทีมงานบ้านบารมีทุกๆคนจะ support และโอบกอดดำดงตลอดไปลูก คนดีต้องคู่กับคนดี เพราะเรามีเคมีที่ตรงกัน นุ่นเนตรชนกจะคู่กับกฤษดาตลอดไปครับท่านผู้ชม
ปรบมือเป็นกำลังใจเขาสักครั้งเถอะครับ นางสาวดำดง ต้องกลับสู่ภูมิลำเนา แห่งป่าเขาลำเนาไพรครับ วันนี้ก็ใกล้ที่จะถึงวันจันทคาตแล้ว ย้อนกลับมาทางด้านพระตำหนักส่วนพระองค์ของมัสวินและยี่หวา
ยี่หวา แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ตกใจอะไรเพคะเสด็จพี่
ก็ตกใจหน้าเธอนี่ไง
ไม่ต้องตกใจหรอกเพคะ
ทำไมอ่ะ
หม่อมฉันจะอยู่เคียงข้างเจ้าพี่ไปตลอด
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไปนอนที่อื่น
นอนตรงนี้แหละเพคะเสด็จพี่แหม
หน้าแบบนี้ใครจะไปนอนด้วย โอ้โห
ท่านผู้ชมครับในขณะที่องค์มัสวินได้รับบรรทมอยู่นั้น ภานุวัฒน์และรัดเกล้า จึงมาหา เพื่อตามตัวไปช่วยเหลืออินทิรา
อ้าวบัดนี้จะมายังไงยังไงจะไม่เอายังไงบอกได้ไหมจะไม่เอายังไงเข้าไปจะไม่เอาที่เด้อเข้าไปจะไม่เอาที่เด้อไอ้เวเด้อจะไม่เอายังไงเอายังไงก็ให้ไปตามให้ไปตามขึ้นมาก็สิ
อ๋อวันนี้แหละกูมาตามไปตามไปตามไปช่วยน้องตามไปตามไปช่วยน้องช่วยได้ตีด้วยดีเดิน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 
เอาบ้ากันทั้งโรงเอา พรุ่งนี้ก็คอยดูเลยลิเกฉันไปซื้อรองเท้าบูทสีขาวทุกคน พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะให้กระหม่อมมาแสดงว่าต้องมีเหตุร้ายเหตุแรง
ถูกต้อง
แสดงว่าตอนนี้สุมามานใกล้จะแย่แล้ว
คนละเรื่องกันแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวกระหม่อมจะไปตามองค์สิงหานุวัตร
มัสวิน
มัสวิน เดี๋ยวไปตาม รอ พระองค์ พระองค์ มัสวิน มัสวิน ไอเวน
เฮ้ย เรียกใครเดี๋ยว
ถ้าพระองค์ไม่ได้ยินผมขอโทษพระเจ้าค่ะ
มีอะไร
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไรวะ
พี่อินทิรามา
เป็นความจริงเหรอวะ
จริง อินทิรา อินทิรามาไหมอะ ไม่ท่าเฮียเนี่ย อะไร ช่วยตัวเองไอเวน ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าพระองค์เนี่ยไม่ไปช่วยอินทิราต้องแย่แน่ๆเลยพระเจ้าค่ะจริง
จริงหรือเปล่าเนี่ย เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไม่ไปถามดู
บัดนี้นางติดอยู่ในถ้ำหากแม้นวันจันทรคราสไม่มีตัวเจ้านางต้องการไปหินศิลาเจ้าต้องไปกับข้าบัดนี้
ถ้าสิ่งที่พี่พูดเป็นความจริงเราไปกันบัดนี้เลย
เอ้ยแล้วเดี๋ยวอีศพผีใต้ซากไง
เอาเป็นว่าข้าฝากหน้าที่ให้เจ้าเติ้ลด้วยอยากทำอะไรก็ทำไปเลย
ได้ไหมเจ้าค่ะ
ฝากด้วยนะข้าไปก่อน
ขอรับ
รีบไปเถิดจะไม่ทัน
เชิญเลยพี่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ที่หวาคนนี้สวยไม่มากครับแต่ท่ายากมีเยอะ
ไอ้ห่าสภาพเหมือนหมาโดนรถทับเลยเวน นอน ไม่ต้องเจ้าพี่แล้วมึงเจอเจ้ากูนะเดี๋ยวมึงเจอเจ้าโลกเดี๋ยวรู้จัก องค์หญิงพระเจ้าค่ะไหนๆก็ วันนี้เป็นวันที่ข้ากระหม่อมจะต้องสละความบริสุทธิ์ครั้งแรกกับองค์หญิงโปรดจารึกไว้ด้วยว่าข้ากระหม่อม มาพระองค์หญิงพระเจ้าถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวข้ากระหม่อม จัดเองพระเจ้าค่ะมา แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ผมนายพุทธิเวชเศรษฐีธัญกร ได้รับหน้าที่จากทางญาติของผู้วายชน ให้เป็นคนอ่านประวัติโดยย่อ ผมจะขอทำหน้าที่อ่านประวัติโดยย่อณบัดนี้ นางสาว สมศรีมีใหญ่ หรือเรารู้จักกันในนามกิ๊บอุ้มบุญ เป็นบุตร ของนายกุ๊กไก่มีใหญ่ และ นางนกมีใหญ่ เกิดมาในครอบครัวที่อัตคัด เกิดมาในครอบครัวที่เรียกได้ว่าเปรียบเหมือนสลัมคลองเตย พ่อมีอาชีพขายม้าแม่มีอาชีพ แจกยาเสพติดให้กับคนใน ซอยของเขา เขาเติบโตมาในมลภาวะที่แย่ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยสร้างความดี เป็นที่น่าชื่นใจให้กับพ่อแม่ ทำแต่ความเลวทำแต่ความชั่วมาโดยตลอด จนกระทั่งน้องกิฟอายุ 12 จึงมีผัวและหนีตามผัวไปโดยที่ไม่บอกใคร ไปตั้งรกรากอยู่สมุทรปราการได้4 ปี จนกระทั่งเขากลับมาเพราะว่าเกิดการทะเลาะวิวาทกับผัว โดนผัวเตะเบ้าตาจนตาปูดช้ำ กลับมาหาพ่อ พ่อจึงพาเล่นลิเก ระหว่างที่น้องกิฟเล่นลิเกก็พอมี FC แฟนคลับอยู่บ้าง ส่วนใหญ่คนที่รักน้องกิฟจะมีมากแต่คนเกลียดมีมากกว่า น้องกิฟทำการแสดงในอาชีพของนางยั่วหรือว่านางมารร้าย เป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนคลับลิเกของทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี แต่แล้ววันโลกาวินาศก็เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 17 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 ระหว่างน้องกิฟทำการแสดง ในทีมงานของรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีในท้องเรื่องตามรักคืนใจ ระหว่างน้องกิฟทำการแสดงอยู่นั้น จึงเกิดอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ตัวสั่นเกร็ง หน้ามืดตาลาย ทางทีมงานจึงพาตัวไปถึงโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด พยาบาลและหมอ ต่างมายื้อชีวิตน้องกิฟเต็มที่ ช่วยกันอย่างสุดความสามารถ แต่ยมบาลใจร้าย มาพากดวงวิญญาณของน้องกิฟไปโดยที่ไม่บอกใคร ลารับจากโลกนี้ไปนิรันดร์กาล หมอจึงลงมติว่าน้องกิฟอุ้มบุญได้จากโลกนี้ไปลาลับด้วยโรค ดอกทองลงตับ เยี่ยมละลับตายอยู่ และติดเชื้อตอแหลในกระแสเลือด กวนส้นตีนในลำไส้เป็นบางที่ จึงลงมติกันว่าน้องกิฟ ได้เสียชีวิตไปโดยสงบด้วยอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น ลำดับต่อไปครับ จะขอเชิญพระเดชหลวงคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดหนองลิงดูดขึ้นมาทอดผ้ามหาบังสกุล เชิญครับ ขอบพระคุณพระเดชหลวงคุณหลวงพ่อเชิญลงกระไดด้านซ้าย ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญแขกผู้มีเกียรติยืน เพื่อหัวเราะไว้อะไรให้แก่น้องกิฟ เป็นเวลา1 นาทีพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปก่อนที่เราจะนำผู้จากวัดพะเนียงแต่จุดเพื่อรำลึกให้กับน้องกิฟ จะขอให้ท่าน ถือดอกไม้จันทร์เดินต่อกันมา นรชาติติวางวาย มาลายสิ้นถึงอินทรีย์ สถิตทั่วแด่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกาเชิญผู้จากวัดพะเนียงแตกจุดได้เลยครับ บุ้ม ผู้หาอะไรไม่ดังจังวะ บุ้ม โอ้ยหาตกใจไม่ดังขนาดนี้เนี่ย อ้าวไอ้เฮียพูดได้ กลัวตั้งนานอ้าวไปไหนอะอีหวา อีหวา อีหวาอยู่ไหน ฮะ โอ้ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว ออกมา เขาไปอะไร ฮะ ไปหาเมียเก่า อ้าวก็ไม่รู้ไปแล้วไปเลย หาอะไร
อ้าวเฮ้ วันนี้ที่หวาได้รู้แล้ว ว่ามัสวินนั้นนอกใจครับ ย้อนกลับมาทางด้าน พระมารดาของเธอ
เสด็จแม่เพคะตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าพี่มัสวินหนีการแต่งงานไปกลับไปหาเมียเก่าแล้วเพคะเสด็จแม่ฉันไม่ยอมมัสวินทำแบบนี้ได้ยังไงนี่แม่ไม่ยอมนะ
แม่ มัสวินทำเช่นนี้มีเกียรติพวกเราเอาอย่างนี้น้องพี่จะจงรอพี่อยู่ที่นี่เดี๋ยวพี่จะไปตามมัสวินมาให้กับเจ้า
ระวังตัวด้วยนะลูก
เพื่อเสด็จแม่
พี่หวังไปกับแม่ลูก
อ้าวเฮ้วันนี้กองทัพของพี่ยี่หวา ไม่ปรารถนาในตัวของมันองค์พานุวัฒน์ จึงมาดักหน้า เพื่อหาเรื่องพานุวัฒน์ผู้ชม
มัสวินจะไปไหนข้าพเจ้าต้องการเจรจากับมัสวิน
หากแม้ท่านต้องเจรจากับมัสวินเชิญมัสวินเจ้าคุยเองเถิด
มัสวินหากว่าเจ้าไม่อยากให้สงครามครั้งนี้มันเกิดขึ้นจงไปกับข้าแต่งงานกับยี่หวา
ข้าคงไปไม่ได้ เพราะข้าไม่ได้รักยี่หวา พาเจ้ายี่หวากลับฟื้นแผ่นดินของท่านไปบัดนี้
ถ้าเจ้าไม่ยอมแต่งงานกับยี่หวาวันนี้ต้องตายอยู่ที่
เจ้าไปก่อนเจ้ารีบไปเลย
อ้าวเฮ้ยท่านผู้ชมครับและคืนนี้ใกล้ถึงจันทคาต จะเกลือเต็มดวงแล้ว อนุวัฒน์และมัสวินเขาจะไปช่วยอินทิราทันหรือไม่
อินทิราพี่มาแล้ว
ณค่ำคืนนี้คืนแห่งจันทคาต
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก คืนวันแห่งจันทรคาต ก็ได้มาถึง ดำดงหรืออินทิรา รอทุกคนอยู่ที่หน้าถ้ำ เธอรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ ไร้วี่แววของภานุวัฒน์ และมัสวิน เธอเฝ้ารออย่างคนมีหวัง แต่สุดท้าย เธอก็สิ้นหวัง อินทิรา เจ้าได้ยินข้าหรือไม่
ได้ยินเจ้าค่ะ
ข้าเคยได้บอกเจ้าแล้วว่า หากแม้ข้าให้โอกาสเจ้า เจ้าต้องทำให้สำเร็จ แต่นี่เจ้ากลับทำไม่ได้ เจ้าก็ต้องรับผลกรรมในครั้งนี้ ใช่หรือไม่ใช่
เจ้าค่ะ
ถึงเวลาของเจ้าแล้ว จงเก็บภาพรอบกายเจ้า เอาไว้เป็นความทรงจำเมื่อยามบั้นปลาย ดำดงจะเป็นความทรงจำของมนุษยชาติ ข้า ขอสาปเจ้า ให้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จงกลายเป็นหินศิลา อยู่กับข้า ไปชั่วกับ ชั่วกัน
อาบน้ำตานองหน้าสาวเจ้าอินทิรา นี่หรือ คือวันสุดท้ายของเธอ
ชีวิตของดำดงที่เกิดมา เธอสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน แต่เมื่อยามเธอเสียน้ำตาเธอก็ต้องรับกรรมเพียงคนเดียว
รักมีกรรม ทำสะดุด เมื่อมาถึงจุด วิกฤต เหมือนเวรกรรม ตามติด ทำให้ ชีวิต ไร้ค่า เมื่อก่อนเรือนร่าง สดสวย ก็เพราะไปด้วย ยศศักดิ์ เดี๋ยวนี้ เป็นอัปลักษณ์ ไม่มี ใครอยาก พบหน้า โอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วย
จงรับกรรมไปเถิดอินทิรา
ไม่ได้โปรดเธอ ทั้งสองตา สองหู เจ็บปวดทุกโรคขุมขน เริ่มจะกลับกลาย ไม่ใช่ คน เจ็บปวดเสียจน เจียนมา เส้นผมเริ่มเกลียว ขมวดโอ้ย
จงเจ็บเหมือนที่ข้าเคยเจ็บเถิด
ไม่มี เส้นกลัวทดแทน ร่างกายก็แกล้งแข็งเป็นแกนทั้งสองแขน สองขา โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย เมื่อเดินทางผิด ชีวิตพัง ร่างก็ แข็งดัง ศิลา
ท่านผู้ชมครับบัดเดี๋ยวนี้ร่างกายของเธอ ได้แข็งเป็นหิน ศิลาแล้วครับท่านผู้ชม
อินทิราพี่มาแล้ว พี่มาแล้วอินทิรา
มาไม่ทันครับวันนี้
อินทิรา อินทิรา
หมดเวลาของเธอแล้วโอกาสสุดท้ายมาไม่ถึง
ไม่จริงอินทิรา ไม่จริงอะ เพียงเสี้ยววินาทีก็มีคุณค่า แต่เมื่อพี่มาช้า สิ่งที่ทำมาก็ไร้ความหมาย พี่ขอโทษอินทิรา พี่สู้สุดกำลังแล้วจริงๆจนพี่ไม่สามารถที่จะช่วยเจ้าไว้ได้ ฟ้าบันดาลให้ข้าทำภารกิจนี้ ทำไมเล่า ข้าหาดอกกุหลาบสีดำกับชายรักแท้มาให้แล้ว ทำไมกันเล่า
เสด็จพี่ทำดีที่สุดแล้วนะเพคะ
อาจจะดีมากกว่านี้ ถ้าไม่มีไอ้มัคควานมาขวางทางเรา ดอกกุหลาบที่เคยศักดิ์สิทธิ์และงดงาม กลับไร้ความหมายเพราะไอ้มัคควานคนเดียว ถ้าบัดนี้กูจะไม่เหลือใคร มึงก็ไม่ต้องเหลือใครไว้เช่นกัน กูจะกลับไปฆ่ามึงไอ้มัคควาน จองล้างจองผลาญให้ดับสิ้น ดอกกุหลาบดำนี้เจ้าทิ้งไว้ที่นี่เถิด
ไม่ได้
อินทิรา ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นกับเราทั้งสองคน คงจะเป็นเวรกรรม ตั้งแต่ชาติปางก่อน ในชาตินี้ เราถึงได้มาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ ข้ามัสวินมาช่วยเจ้า แต่ข้ามาไม่ทันกาลเวลา อินทิราถึงต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ แต่ข้ามัสวิน จะไม่สิ้นด้วยความหวัง ยังไงกุหลาบดำช่อนี้ มันต้องเป็นของเธอนะอินทิรา วิงวอนต่อฟ้า ขอเทวดาองค์ใดก็ได้ จงช่วยเห็นใจความรักของเราทั้งสองคน ขอให้ความรักของเราทั้งสองคน เกิดขึ้นด้วยปาฏิหาริย์ด้วยเถิด อินทิรา ฉันจะ
ช่วยเธอให้ได้
ด้วยปาฏิหาริย์แห่งความรักที่ มัสวินมีให้กับอินทิรา มอบหัวใจดวงนี้ให้กับนาง จนมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงครับท่านผู้ชม
โอโร่
ให้แล้ว
อินทิรา
สุดท้ายแล้วเขาก็สมหวังครับท่านผู้ชม
แอะแอะ เอโอ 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 เอโอ
เขาจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
หายแล้ว
อินทิรา
ช่วย
เจ้าหายแล้วจริงๆด้วยอินทิรา
ถูกแต่ว่ามันไม่ถูไว้เลยนะคะ
ฮะอะไรนะ
มันไม่ถูไว้เลย
มันถวยแล้ว
ทั้งสองคนเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ทั้งสองคนเลยครับขอบคุณมากครับพี่สาว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับ
ขอบคุณครับ
น้องนุกกับน้องนุ่นนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ้าว
ครับ
อินทิรา ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าจะช่วยเจ้าได้ด้วย
ช่วยทันพอดีเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ถวยแล้วเราไปแต่งตัวใหม่ก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องแต่งตัวใหม่หรอกถึงเป็นดำดงเนี่ยก็รักแบบดำดงนี่แหละ ข้าสัญญานะ ในชาตินี้จะดูแลเจ้าไม่ยอมให้ใคร มาทำลายเจ้าอีกข้าสัญญา
นี่นะครับคือพรหมลิขิต ของมัสวินและอินทิรา
มีงานเมื่อใด ให้หามา ริแก บ้านบารมี ถ้าจัดงาน ทั้ง ที่โทรหาเบอร์นี้ นานๆผมขอวิงวอน ชาวนครปฐม ถ้าหากอยากชม ขอเชิญ
หมดเวลาทำการแสดงครับ
แล้ว